ช้างแอฟริกา versus ช้างเอเชีย ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ช้างเป็นวิศวกรของระบบนิเวศที่สำคัญ พวกมันสร้างทางเดินในที่อยู่อาศัยที่มีป่าทึบ เพื่อให้สัตว์ชนิดอื่นสามารถเดินทางผ่านได้ ต้นไม้หลายชนิดในป่าแอฟริกาตอนกลางและเอเชีย ต้องอาศัยเมล็ดพืชที่มาจากมูลของช้าง และรอยเท้าช้างก็ยังสามารถทำให้เกิดแอ่งน้ำขนาดเล็ก ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกอ๊อดและสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกด้วย แม้ว่าช้างจะมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาและเอเชียเท่านั้น แต่มันก็มีความหมายทางวัฒนธรรม และถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญทั่วโลก ช้างแอฟริกาเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยพวกมันจะมีสองสายพันธุ์ นั่นก็คือช้างพุ่มไม้แอฟริกา และช้างป่าแอฟริกา ช้างแอฟริกามีลักษณะเด่นก็คือพวกมันจะมีงาที่ยาว และมีใบหูขนาดใหญ่ ซึ่งใบหูนี้ก็จะช่วยให้มันสามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ช้างเอเชียเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่ใหญ่ที่สุดของทวีป ปัจจุบันพวกมันแบ่งออกเป็นสามชนิดย่อย นั่นก็คือช้างอินเดีย ช้างศรีลังกา และช้างสุมาตรา ช้างเอเชียมีข้อแตกต่างกับช้างแอฟริกาก็คือ จะมีงาและหูที่สั้นกว่านั่นเอง พวกมันมีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปช้างแอฟริกาตัวผู้จะมีความสูงประมาณ สิบจุดห้าถึงสิบสาม ฟุต หรือประมาณ สามจุดสองถึงสี่ เมตร ในส่วนของน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง หกพัน กิโลกรัม พวกมันมีใบหูที่ใหญ่กว่าช้างเอเชีย โดยใช้โบกระบายความร้อนออกจากเส้นเลือดฝอยที่มีมากมายในแผ่นใบหูนั้น ช้างแอฟริกาจะมีงาทั้งตัวผู้และตัวเมีย โดยงาของตัวผู้จะมีความสั้นและหนากว่า ในขณะที่งาของตัวเมียจะเรียวยาวและบางกว่านั่นเอง จะงอยที่ปลายงวงจะมีสองจะงอย ส่วนจะงอยปากล่างจะสั้นและกลมกว่าช้างเอเชีย แม้ว่าช้างแอฟริกาจะมีขนาดร่างกายที่ใหญ่ รวมไปถึงส่วนหัวที่โตกว่าช้างเอเชียก็ตาม แต่ทว่ามันกลับมีขนาดของสมองที่เล็กกว่า ช้างเอเชียเพศผู้มีความสูงประมาณ แปดถึงสิบ ฟุต หรือประมาณ สองจุดสี่ถึงสาม เมตร ในส่วนของน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลกรัม งวงของช้างเอเชียจะมีเพียงจะงอยเดียวเท่านั้น ซึ่งต่างจากช้างแอฟริกาที่จะมีสองจะงอย เท้าของช้างเอเชียจะมีสี่นิ้ว ในขณะที่เท้าของช้างแอฟริกาจะมีเพียงสามนิ้วเท่านั้น พวกมันมีโพรงสมองบริเวณหน้าผากกว้างกว่าช้างแอฟริกา เนื่องจากมีฮอร์โมนสมองมากกว่า ดังนั้นช้างเอเชียจึงเป็นช้างที่ค่อนข้างฉลาด สามารถนำมาฝึกใช้งานและเชื่องกว่าช้างแอฟริกามาก พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน ช้างแอฟริกา พวกมันกระจายพันธุ์ตั้งแต่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ถึงบริเวณตอนกลางของแอฟริกา พวกมันสามารถพบได้ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย อย่างเช่นทุ่งหญ้าสวรรณา ป่าฝน ป่าไม้ ป่าละเมาะ และในบางครั้งนะคะก็อาจจะพบในทะเลทราย หรือในบริเวณชายหาดได้ด้วย ช้างเอเชียมีกระจายอยู่ทั่วไปในแถบเอเชีย ได้แก่อินเดีย ศรีลังกา เนปาล พม่า ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ซึ่งในพื้นที่ทั้งหมดนี้มีประชากรช้างโดยรวมประมาณ สี่หมื่น ตัว นับว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับอดีตที่เคยมีช้างเอเชียอยู่หนาแน่นในพื้นที่ดังกล่าว พวกมันมักจะอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณา ทุ่งหญ้า ป่าดงดิบ และในป่าเต็งรัง พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร ช้างแอฟริกาเป็นสัตว์กินพืช และจะกินพืชพันธุ์หลากหลายชนิด อาหารหลักของพวกมันก็ได้แก่ผลไม้ ใบไม้ เปลือกไม้ หญ้า พุ่มไม้ และแม้แต่ต้นไม้ขนาดเล็ก พวกมันก็สามารถกินได้เช่นกัน พวกมันใช้งวงเพื่อเด็ดใบจากกิ่ง ดึงหญ้าเต็มคำ และฉีกกิ่งทั้งกิ่งออกจากต้น ช้างเอเชียเป็นสัตว์กินพืช ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะกินพืชพันธุ์ต่างๆเป็นอาหาร พวกมันกินพืชและส่วนต่างๆของพืชมากมาย โดยอาหารของพวกมันจะขึ้นอยู่กับว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน มีอะไรบ้าง และอยู่ในฤดูกาลไหนนั่นเอง อาหารทั่วไปก็ได้แก่หญ้า ต้นปาล์ม พืชตระกูลถั่ว ผลไม้ และอื่นๆอีกมากมาย พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร ช้างแอฟริกาจะมีลำดับชั้นทางสังคมที่ค่อนข้างซับซ้อน พวกมันเหล่านี้จะอยู่ร่วมกันเป็นฝูง ซึ่งประกอบไปด้วยตัวเมียและลูกของพวกมันประมาณสิบตัว และเมื่อลูกช้างที่เป็นตัวผู้ของพวกมันถึงวัยเจริญพันธุ์ มันก็จะออกจากฝูงและจะรวมกันเป็นฝูงใหม่ หรืออาศัยอยู่ตามลำพังก็ได้ โดยทั่วไปแล้ว ตัวผู้จะเข้าสังคมกับกลุ่มครอบครัว เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น ในขณะเดียวกัน ฝูงครอบครัวหลายฝูงอาจจะรวมกันเป็นโขลง โดยแต่ละโขลงนั้นก็จะปกครองด้วยเพศเมีย และในโขลงก็จะประกอบไปด้วยช้างหลายร้อยตัว ช้างเอเชียเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีการสื่อสารดีมาก โดยทั่วไปพวกมันจะอาศัยอยู่เป็นฝูง ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวเมียมากกว่า ยี่สิบ ตัว ตัวเมียที่มีอายุมากที่สุดจะเป็นผู้นำกลุ่มในเส้นทางการเคลื่อนที่ เพื่อค้นหาแหล่งน้ำและหาอาหาร ตรงข้ามกับตัวผู้ พวกมันมักจะมีชีวิตที่โดดเดี่ยว ช้างเอเชียสามารถสื่อสารกันได้เป็นอย่างดีในระยะไกล โดยใช้เสียงความถี่สูงในการสื่อสาร สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดยักษ์เหล่านี้จะแสดงสีหน้าและสัญลักษณ์ของความสุข ความเศร้า หรือความโกรธ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะค้นหาว่าถ้าช้างแอฟริกากับช้างเอเชียต่อสู้กัน ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เราได้ทราบข้อเท็จจริง ลักษณะ และพฤติกรรมของช้างเอเชียและช้างแอฟริกามาแล้วในก่อนหน้านี้ ช้างทุกตัวนั้นฉลาดมาก และมีความหลากหลายทางอารมณ์ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดในช้างเกือบทุกตัวนั่นก็คือความเห็นอกเห็นใจ นั่นแปลว่าหากมันเผชิญหน้ากัน มันก็อาจจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้กันก็เป็นได้ ดูเหมือนว่าช้างแอฟริกานั้นจะมีพลังอำนาจมากกว่าช้างเอเชีย เพราะที่อยู่อาศัยและสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ สร้างให้มันนั้นแข็งแกร่งขึ้นในหลายทศวรรษที่ผ่านมา พวกมันต้องเดินทางระยะไกลเพื่อหาอาหารและน้ำ ในทางกลับกัน เมื่อเทียบกับช้างเอเชีย พวกมันจะมีอาหารและน้ำมากมายในพื้นที่ป่าเขียวชอุ่ม อาวุธที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้ก็คืองาช้าง ผู้ที่มีงายาวกว่าคู่ต่อสู้ของพวกมัน จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะ ช้างเอเชียไม่ได้มีงาเสมอไป แต่ช้างแอฟริกานั้นมักจะมีงาและอาจมีขนาดยาวมากด้วยซ้ำ ข้อมูลก่อนหน้านี้ทำให้เราทราบว่าช้างแอฟริกานั้นมีน้ำหนักที่มากกว่าช้างเอเชีย และนอกจากนั้นพวกมันยังมีขาที่ยาวกว่าช้างเอเชียอีกด้วย ซึ่งจะช่วยให้มันเคลื่อนไหวได้ดีในการต่อสู้ ช้างแอฟริกานั้นมีขนาดใหญ่และดุดันกว่าช้างเอเชีย ดังนั้นแอดคิดว่าช้างแอฟริกาน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าเมื่อมันต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ